很热，非常的热。
อากาศร้อนจริงๆ วิธีดับร้อนคือกินน้ำแข็งใส ใส่มะม่วงสดคลุมด้วยพุดดิ้ง โรยด้วยขนมอี ตักเข้าปากแล้วคลายร้อนได้ทันที ช่วงนี้ที่ไถหนานร้านน้ำแข็งใส ผสมกับผลไม้ตามฤดูกาล รสเปรี้ยวอมหวาน ขายดีเป็นพิเศษ เถ้าแก่ร้านน้ำแข็งใสบอกว่า
呃，这个礼拜的天气会比较闷热，所以那个比以往的来客数还要多大概两三成左右。
สัปดาห์นี้ค่อนข้างร้อนอบอ้าวลูกค้าเพิ่มขึ้นประมาณยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างที่ขายดีคือไอติมแท่งของบริษัทไต้หวันชูก้า ลูกค้าบอกว่าอร่อยดี ในตู้เย็นมีไอติมรสนม สับปะรด ถั่วแดง หลากหลายอย่าง ลูกค้าหยิบใส่ตะกร้า พร้อมกับบอกว่ามาซื้อโดยเฉพาะไม่ได้กินนานแล้ว
没买。
ไอติมแท่งมีทั้งรสชาติแบบดั้งเดิม ยังมีรสยีสต์ถั่วแดง รสนุ่ม ผู้จัดการบอกว่า
呃，有这个瓦伦西亚冰淇淋，
มีไอศครีมวาเลนเซีย
这个全国都吃不到的
หากินที่อื่นไม่ได้ขายวันละ
瓦伦西亚冰。
หนึ่งร้อยห้าสิบ แท่ง ภาคใต้ของไต้หวันอากาศร้อน กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ร้อนสุดสามอันดับแรกคือ เป่ยเหลียวที่นครไทหนาน ทะลุ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ตามด้วยประภาคารเกาสง และต้าหลีไถจง ล้วนเกินกว่า สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสที่นครไถหนานและเกาสง สัญญาณเตือนสีส้ม อุณหภูมิสูงถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส แม้แต่ปลาที่แม่น้ำฟงซันทนร้อนไม่ไหว ลอยตายกลาดเกลื่อน หวังเจียนโจวผู้จัดการสำนักสิ่งแวดล้อมบอกว่า
滩目前属于枯水期，且天气炎热致水温偏高，
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งอากาศร้อนอบอ้าวอุณหภูมิน้ำสูงขึ้น
水中溶氧过低，导致鱼鱼群死亡。
ค่าออกซิเจนในน้ำต่ำ ส่งผลให้ฝูงปลาตาย ทางการเตือนว่าอากาศร้อน แดดแรง ผู้ออกนอกบ้านควรทาครีมกันแดด และดื่มน้ำมากๆ แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ Rti Thai ไต้หวัน